แม้จะขับรถสปอร์ตสุดหรูลัมโบกินีแต่ไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจ๊ะ เพราะคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บมาร์กี้ราศีโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลางสี่แยกไฟแดง เรียกว่าถ่ายปุ๊บก็โดนตำรวจจับปั๊บทำเอาชาวเน็ตรู้ข้อหาถึงกับเสียวหลังว่าไปตามๆกัน เพราะเพิ่งรู้ว่าข้อหานี้ผิดกฎหมายและได้ทำกันเป็นประจำมากโดยเรื่องราวที่ว่านี้เกิดขึ้นกับคุณแม่ลูกสองมาร์กี้ราศีได้โพสต์รูปตัวเองขณะนั่งอยู่บนรถสปอร์ตสุดหรูลัมโบกินีผ่าน Instagram ส่วนตัวพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตัวเองถ่ายเสร็จปุ๊บพี่ตำรวจจับปั๊บเพราะว่าเป็นคนขับเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดคุยกับมาร์กี้ว่าขอใบขับขี่ด้วยครับก็จริงของเขาไฟแดงก็ไม่ควรซึ่งหลังจากที่มาร์กี้ได้แชร์ประสบการณ์อุทาหรณ์เตือนภัยคนขับรถห้ามเซลฟี่บนรถหรูได้ไม่นานกลับเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะเมื่อเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่สนิทกับมาร์กี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่ถึงเรื่องที่มาร์กี้โดนจับเพราะเซลฟี่บนรถโดยมะปรางวิราการได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าโดนซะหนึ่งด้านมากกี้ก็ตอบกลับมะปรางว่าเกมเลยจ้าไม่เว้นแม้แต่ผู้กองไอซ์เพื่อนสนิทของมากกี้และเป็นอดีตดารานักแสดงซึ่งปัจจุบันดำรงหน้าที่ทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าพี่ตำรวจทำตามหน้าที่ครับจนมีชาวเน็ตคนหนึ่งตั้งข้อสงสัยหนักมากเข้ามาคอมเมนต์ถามผู้กองไอซ์ว่าทำไมพวกไรเดอร์ทำได้สองมาตรฐานจริงๆประเทศไทยด้านผู้กองไอซ์เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่าพรบจราจรทางบกมาตรา 43 วงเล็บ 9 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 ระบุไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถขณะใช้โทรศัพท์ยกเว้นการใช้โทรศัพท์โดยไม่ต้องถือหรือจับขณะที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าเพิ่งรู้ว่าเซลฟี่ระหว่างรอไฟแดงไม่สามารถทำได้เป็นความรู้ใหม่เลยซึ่งวันนี้ข่าวสดจะพารู้จักข้อกฎหมายการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะหยุดรถตามสัญญาณจราจรไฟแดงก็มีความผิดกันค่ะโดยตามมาตรา 43 วงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้กำหนดไว้ชัดเจนว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนาโดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นแสดงให้เห็นได้ว่าบทบัญญัติดังกล่าวประสงค์จะห้ามการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะผู้ขับขี่ควบคุมรถอยู่ในทางเดินรถไม่ว่ารถดังกล่าวจะอยู่ในระหว่างการเคลื่อนที่หรืออยู่ระหว่างการหยุดรถตามสัญญาณจราจรโดยยกเว้นไว้เฉพาะการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนาโดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่เท่านั้นเช่นการใช้ Small Talk หรือบลูทูธนั่นเองค่ะฉะนั้นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะที่หยุดรถตามสัญญาณจราจรไฟแดงโดยไม่ใช้อุปกรณ์เสริมตามข้อยกเว้นดังกล่าวจึงเป็นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในระหว่างการขับรถและเป็นความผิดตามมาตรา 43 วงเล็บ 9 ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ 400 บาทถึง 1,000 บาทตามมาตรา 157 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ